จริงๆหนูยอมจ่ายห้าหมื่นเพื่อกลับบ้านก็ได้นะคะ
ปาไม่สู้ใช่ไหม
กลับได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มาทุกคนนั่ง ที่พี่โทรเลยค่ะ จะบัตรเงินสดก็ได้บัตรเครดิตก็ได้เชิญค่ะแล้วแต่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
วงการมิสแกรนด์เดือดอีกแล้วค่ะ เมื่อผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครปฐมน่าน สองพันยี่สิบห้า ไม่ขอทนแล้ว ขอจ่ายเงิน ห้าหมื่น บาท เพื่อขอถอนตัวออกจากการประกวด อุ๊ย แรงมากแรงจริง เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
รู้ถ้าเป็นกองอื่นนะเป็นแบบนี้กลับบ้านเถอะจริงถ้าเป็นอย่างนี้ถูกไหมล่ะพี่เค
จริงๆหนูยอมจ่ายห้าหมื่นเพื่อกลับบ้านก็ได้นะคะบอกกัน
up to you ค่ะแล้วแต่เลย
ได้อะ
ทุกคนมาที่เนี่ย ฟังนะทุกคนมาที่เนี่ยมาหามงมาหาอนาคต
ปาไม่สู้ใช่ไหม
กลับได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มาทุกคนนั่ง ที่พี่โทรเลยค่ะ จะบัตรเงินสดก็ได้บัตรเครดิตก็ได้เชิญค่ะแล้วแต่ อ่ะทุกคนนั่ง พ่อมีอะไรจะพูดไหม งงไหมล่ะละครก็แสดงทุกอย่างเอา
เน้นครับเน้นนั่งครับ
ทุก ไม่ทุกคนฟัง นั่งก่อน อันเนี้ยที่พี่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เปิดใจอ่ะเพราะพี่อยากดูจุดเนี้ยว่าแม่งใครสู้จริงใครไม่สู้ คือบางครั้งอ่ะเอาจริงๆ พี่ไม่รู้หรอกว่าพ่อในหัวพ่อคิดอะไรพ่ออาจจะแบบ นี่อาจจะเป็น top สามของกูป่าวะแต่แม่งปากไม่สู้อย่างไรก็ตัด choice ง่ายๆอันนี้ถามว่าในเรื่องเรื่องเสียใจไหมเสียใจ ไปเรียนเดินลงทุนสุดท้ายแบบอ้าว มันไม่สู้กับเรื่องอะไรแบบเนี้ย เออ แล้วแต่สิ่งหนึ่งบอกตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่บอกตลอดย้ำก่อนพูดคือให้เกียรติกองด้วยคือแบบไม่คิดว่าจะพูดออกมาอย่างนี้
ท่ามกลางเพื่อนๆผู้เข้าประกวดและบรรดาแฟนคลับตกใจกันใหญ่เกิดอะไรขึ้นกับนางงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์นครปฐมน่าน สองพันยี่สิบห้า ที่ยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับการถอนตัวกันแน่จนหนึ่งในวิทยากรที่บอกให้นางงามถอนตัวไปไม่ปล่อยให้เรื่องราวใหญ่ออกมาชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะน้องที่ร้องไห้หรือว่าน้องที่เดินออกเนี่ยชื่อน้องฟ้านะคะเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์น่านแล้วก็มิสแกรนด์นครปฐมในปีนี้นะคะซึ่งคลาสที่เจมได้ไปพูดแนวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพูดง่ายๆเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจปลุกพลังให้ตัวเองแล้วก็การสร้างตัวตน นะคะก็คือในคลาสก็จะมีเจมแล้วก็มีพี่เคจากเพจแกรนด์ เอ็ม จี ไอ เนี่ยเป็นถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เหมือนเป็นวิทยากรนะคะให้กับกองประกวดในครั้งนี้นะคะซึ่งก็คือพูดในคลาสนี้แหละ ก็เลยเปิดเป็นคลิปอย่างนั้นไปแต่ความเป็นจริงนะคะอันนี้คือจะบอกว่าตอนจบแล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันแหละแบบว่าเอ้ยน้องๆก็ร้องไห้กันเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเก็บตัวมากันประมาณสี่วันแล้วมันก็เริ่มแบบเหนื่อยท้อบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลย แบบพูดง่ายๆภาษาบ้านก็คือแกล้งอะไรอย่างเงี้ยหยอกอะไรเงี้ยแต่สำหรับน้องที่ร้องไห้แล้วก็บอกว่าเออออกเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยน้องนี้ที่ชื่อน้องฟ้าเนี่ยเรามีการเตรียมกันมาก่อนนะคะน้องฟ้าเนี่ยเป็นหนึ่งใน อ่าเขาเรียกว่าในแผนการของเรานะคะที่จะแบบแกล้งเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นคลาสเรียนรวมวันสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอ่อวันต่อไปเนี่ยจะมีการซ้อมเขาเรียกซ้อมใหญ่แล้วก็วันต่อไปก็จะเป็น final ในวันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ
โอ๊ย ตกอกตกใจหมด คิดว่าจะเกิดดราม่าเดือดในเวทีมิสแกรนด์ซะแล้ว ที่ไหนได้เป็นการแกล้งเพื่อนนางงามแบบขำๆนั่นเอง แล้วผู้ประกวดมิสแกรนด์นครปฐมน่าน สองพันยี่สิบห้า ที่ยอมจ่ายเงิน ห้าหมื่น บาท เพื่อขอถอนตัวจากการประกวดก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้ถอนตัวจริงจ้า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ